ใครพักชำระหนี้ต้องรู้เรื่องนี้เพราะเขาโดนมากับตัวและเอามาแชร์ให้กับพวกเราได้รู้ค่างวดในช่วงที่พักไม่เก็บจริงแต่มีค่าดอกปรับที่ต้องไปจ่ายรายเดือนแยกต่างหากไม่เกี่ยวกับค่างวดของรถพักต้นแต่ดอกพุ่งแรงยิ่งกว่าค่างวดของรถเสียอีกโดยมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งได้ออกมาแชร์ประสบการณ์โดยการไปพักค่างวดของรถแต่เขากลับมาบอกว่าต้นพักจริงแต่ดอกไม่ได้พักโดยเธอได้โพสต์เอาไว้ว่าวันนี้เราไปติดต่อธนาคารเรื่องรายละเอียดการพักชำระหนี้โครงการโควิดเจอดอกเบี้ยโคตรโหดเขาบอกส่งเอกสารรายละเอียดมาถึงบ้านเราแต่เราไม่ได้รับอะไรเลย เอส เอ็ม เอส ก็ไม่ได้แจ้งรายละเอียดอะไรว่าต้องจ่ายกี่บาทค่าดอกเท่าไหร่ไม่รู้เลยเห็นแล้วเหมือนกับจะช็อกคันที่หนึ่งเกียรตินาคินพักช่วงโควิดหกเดือนดอกชำระหนี้ สองหมื่นหกร้อยหกสิบสี่ บาทเฉลี่ยเดือนละ สามพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทอันนี้ไม่ได้จ่ายรวมกับค่างวดต้องจ่ายแยกต่างหากคันที่สองไทยพาณิชย์พักช่วงโควิดสี่เดือนดอกชำระหนี้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทเฉลี่ยเดือนละ สี่พันหกร้อย บาทวันนี้ไปชำระมาเรียบร้อยแล้วฝากเตือนติดต่อเคลียร์ค่าใช้จ่ายด่วนเลยตอนโทรคุยกับ คอลเซ็นเตอร์ มันพยายามพูดหวานหวาดล้อมว่าไม่ต้องจ่ายนู่นนี่นั่นก็พักไป สี่ถึงห้า เดือนนั่นแหละที่ไม่ต้องจ่ายแล้วรายการที่ออกมามันคืออะไรติดต่อเข้าไปคุยโดยตรงกับธนาคารไม่ต้องผ่านทาง คอลเซ็นเตอร์ ดีที่สุดใครไม่โดนก็ถือว่าบุญรู้แบบนี้ไม่น่าทำเรื่องพักเลยเพราะเรายังมีกำลังจ่ายปกติหมู่บ้านที่หนูอยู่คิดว่าจะโดนกันหมดทุกคนใครที่กำลังทำเรื่องพักหนี้ของรถอยู่ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หนึ่งงวดจนถึงหกงวดที่ทางรัฐบาลมีโครงการมาให้แล้วให้ธนาคารต่างๆเข้ามาช่วยเหลือในตอนนี้ตรงนี้ใครทำอยู่กรุณาเข้าไปเช็คด่วนว่ามีการพักดอกหรือไม่เพราะไม่นั้นก็จะโดนเหมือนเธอคนนี้